PVC อ่ะคนถามกันมาเยอะมากนะครับ ย่อมาจาก premature ventricular contraction หรือว่าหัวใจห้องล่างเนี่ยเต้นก่อนกำหนด ผลเสียที่ตามมาประมาณคร่าวๆก็จะมี สอง อย่าง บางคนรู้สึกไม่สบายตัว บางคนรู้สึกใจสั่น แต่บางคนเนี่ยไปวัดชีพจร ถ้ามี PVC บางทีเครื่องนับอัตราการเต้นของหัวใจมันนับผิด เดิมมันควรจะนับเต้น แปดสิบ ครั้งอย่างนี้นะครับ พอเป็น PVC มามันมาคู่กัน บางทีเครื่องนับรวมเป็น หนึ่ง ครั้ง จากแทนแทนที่จะเป็น สอง ครั้ง กลายเป็นว่า วัดออกมากลายเป็นหัวใจเต้น สี่สิบ ครั้ง เนี่ยก็ทำให้คนเกิดความกังวลทั้งมีอาการบางคนอาการใจสั่นเยอะก็ต้องอยากมาหาหมอใช่ไหมครับ หรือบางคนเจอโดยเป็น accidental finding หรือบางคนเจอเพราะว่า เขาเรียกไป check up หรือไปทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจ อี เค จี แล้วเจอโดยบังเอิญนะครับ พวกนี้เนี่ยจะต้องรักษาหรือไม่รักษาเนี่ยขึ้นกับ สอง อย่าง ก็คือ หนึ่ง อาการเยอะหรือเปล่า กับอันที่ สอง ก็คือปริมาณของ PVC หรือปริมาณของตัวที่เต้นผิดจังหวะนั้นมาเยอะแค่ไหน เพราะตัว PVC เองต้องบอกงี้ มันไม่นับเป็นโรคนะครับ มันนับเป็นความผิดปกติของการเต้นของหัวใจ ถ้ามันน้อยแล้วมันไม่มีอาการมันก็ไม่นับเป็นโรคนะครับ มันจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อมันมาปริมาณมาก เช่นมากกว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนการเต้นทั้งหมดของหัวใจ ซึ่งพวกนี้มันจะไปวัดได้โดยการที่เราตรวจเครื่องที่เรียกว่า Holter Monitoring ใช่ไหมครับ ที่เรา screening โปรแกรมอย่างหนึ่งที่ไว้ดูอัตราการเต้นของหัวใจ หรือไว้ดูการเต้น ของหัวใจที่ผิดจังหวะนั่นเอง งั้นก็ย้อนกลับมาที่เดิม เวลาเราไป check up แล้วเจอว่า PVC คุณหมอบอกเป็น PVC อย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะครับ มันก็จะเป็นความผิดปกติเล็กน้อยอย่างหนึ่งนั่นเอง ต้องรักษาไม่ต้องรักษาก็เหมือนที่บอกขึ้นกับว่าอาการเยอะไหมบางคนอาการใจสั่นเยอะ บางคนปริมาณของ PVC เยอะมากกว่าปกติ พวกนี้ก็ต้องรักษา รักษายังไงมันก็มี สองสาม อย่างใช่ไหมครับ อันที่หนึ่งคือใช้เฝ้าระวังใช้ดูอาการติดตามตรวจติดตามกับคุณหมอทุก สี่ เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี แล้วมาดูว่าอาการเยอะขึ้นหรือเปล่าจำนวน PVC เยอะขึ้นหรือเปล่า อันที่สองคือการใช้ยา บางทีให้ยาในกลุ่ม beta blocker ในกลุ่ม calcium channel blocker เพื่อกดเอาไว้ไม่ให้ตัว PVC มาเยอะ อันนี้ก็ช่วยได้ การสุดท้ายคือการจี้ไฟฟ้า ถ้า PVC อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมปริมาณ PVC เยอะเกินกว่าที่ควรจะเป็น เช่นเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พวกนี้การจี้ไฟฟ้าก็มีประโยชน์ เพราะบางครั้งเนี่ยถ้า PVC มันเยอะ แล้วเกิน เช่นเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตเนี่ยมันก็มีโอกาสจะรบกวนการบีบตัวของหัวใจในระยะยาว การบีบตัวของหัวใจก็อาจจะลดลงได้นั่นเองครับ อันนี้ก็ฝากไว้ คนถามกันมาเยอะมากเรื่อง PVC ใช่ไหม